ผงพะโล้ลงไป หมักหมูนะทุกคน แล้วก็เราก็จะใส่ ซอส หมักหมู ใส่ซีอิ๊วขาวกาไก่แล้วแต่เด้อทุกคน ใครมีอะไรก็ใส่ลงไป กะเอานะ น้ำมันหอยนิดหอยนิดนึง ไม่ต้องเยอะ พี่ซูหน่อย นะ ใส่พี่ซูลงไป น้ำตาลลงไปนิดหนึ่งน้ำตาลทราย ไม่ต้องเยอะค่ะ ใส่เพื่อให้มันมีรสชาติหวานๆต่อยๆ ระหว่างนี้กระเทียมเจียวเราก็ขึ้นมาก่อน เทียมเจียวขึ้นมาก่อน เราก็จะเอากุ้งแห้งค่ะทุกคน กุ้งแห้ง ตักกุ้งขึ้นทอดเสร็จเราก็ตักขึ้นมากุ้งทอด เพื่อเราจะมาผัดข้าวทีนี้ ใส่ข้าวลงไป ข้าวไปผัด เขียนว่าน้ำด่างเนาะ นี่ใส่น้ำด่างลงไปสัก2 ช้อน น้ำด่าง ใส่ลงไป2 ช้อน น้ำด่างไม่รู้ว่าทุกคนต้องมีตรงไหนมั่งนะหาซื้อ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเยอะมันจะเหม็นนะมันจะขมนะน้ำด่างนี่ขมนะคะทุกคน เราก็ใส่แค่2 ช้อนพอ2 ช้อนพอ อันนี้กรองเอาน้ำ ที่ ผัดข้าวเนี่ย น้ำที่หมักหมู ใส่ลงไป มันจะได้หอม ใส่ลงไป ไฟอ่อน ใส่อะไรลงไปบ้างกระเทียมเจียวใส่ลงไป แล้วก็กุ้ง เราก็ใส่ลงไป ถั่ว ใส่ถั่วลงไปนะคะถั่วที่เราต้มใส่ถั่วลงไป นี่เราทำบะจ่าง เราใส่อันนี้ลงไปดดหนึ่ง ดดหนึ่งสองดด ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานซีอิ๊วหวาน ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะทุกคน ใส่ซอสญี่ปุ่นลงไปนิดหนึ่ง ที่เราหมักเราก็จะใส่ถั่วลิสงลงไป ถั่วลิสงป่นนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้มันใส่กระเทียมลงไปนิดนึง ใส่กระเทียมเจียวลงไปนิดนึงในหมู เสร็จแล้วเราก็ใส่ ถั่วลิสงให้หมดเลย ที่เหลือ ใส่กระเทียมเจียวใส่ถั่วลิสง แล้วก็คลุกเคล้าให้แบบนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้น่าจะ รสชาติพอดีเค็มเกินก็ไม่ไหวเนาะ จะไม่ใส่เค็มไง เสร็จแล้วเราจะไปนึ่งนะคะไปนึ่งบะจ่างที่ข้าวที่ผัดอ่ะเราจะนึ่งเอาที่ผัด เราก็จะมาเทใส่หม้อนี้เลยนะ นี่ค่ะ เรามาเทใส่หม้อนี้เสร็จ เราก็จะกวดเอาเสร็จแล้วเราก็ มาจัดข้าวที่จะห่อ หมู ใส่หมักกับถั่ว นี่ ถ้าเรามีเห็ดหอมเราก็ใส่ลงไปพอดีว่าไม่มีเห็ดหอมเนาะทุกคน ไม่มีเห็ดหอมมีไข่เค็ม เราก็จะใส่ไข่เค็มลงไปนะ ด้วย นะคะ อันนี้เราใส่หมูลงไปนะคะ นี่หมูที่หมัก ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำลงไปสักหน่อยหนึ่งนะ ใส่ลงไปข้างๆ ใส่น้ำลงไปนิดนึง เพื่อให้ข้าวเราได้หุง ใส่น้ำลงไปกะเอานะทุกคน เพื่อเราจะได้ตุ๋นข้าวจะได้สุกค่ะ ไม่งั้นข้าวไม่สุกเลยยุ่ง นี้เราก็ กบเลยเราก็จะมานึ่งบะจ่างกัน ใส่หม้อนะคะ เดี๋ยวเราก็มาปิดเลย เสียบปลั๊ก ตุ๋นไว้นะคะตุ๋น เราจะตุ๋นหมูนี่ไว้สัก2 ชั่วโมงนี่เรามาดูกันเลยนะคะทุกคนทั้งหมด เราตุ๋นไป2 ชั่วโมงนะข้าวบะจ่าง2 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาเปิดเลยนะคะทุกคนทั้งหมดนี้ไฟมันขึ้นแล้วแสดงว่ามันได้กำหนดในการ ตุ๋นแล้วเราก็จะมาเปิดพร้อมกันเลยเนาะดูนะคะหม้อตุ๋นเรา ข้าวบะจ่างเป็นยังไง เป็นยังไงคะทุกคน เดี๋ยวนะเราจะชิมดูนะ ยังไงไหม นี่ ได้เลยค่ะได้ อร่อยมาก อร่อยอะทุกคน อร่อยอร่อย อร่อยมากๆ บะจ่างนึ่งหม้อ ได้เลยได้เลยยายมาเร็วมากินยาย แล้วค่ะทุกคน พอดีเลยนะคะทุกคน พอดีพอดีเลยค่ะทุกคน อุ้ยหอม หอมค่ะหอม พอดีเลยค่ะ นี่บะจ่างเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน นี่แน่ เรามาชิมกัน อร่อยไหม ไปกินบะจ่าง บะจ่างเรา อร่อยมาก อร่อยมากเลย